สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วกันนะแม่ทุ่งขวัญใจจ้ะ พี่น้องจ๋า แม่ทุ่งมาเบิ่งนาจ้ะ ข้าวงามงาม พี่น้องจำได้บ่ ตอนแม่ทุ่งเอาข้าวมาใส่หกถุงมาหว่านแล้งๆ นี่จ้ะ เห็นบ่นี่ ผลงาน ข้าวงามบ่พี่น้อง สูงเพียงคนเลยค่ะ ข้าวงามคัก น้ำก็หลายพุ่น น้ำหลายคักเลยเนี่ยพี่น้อง ข้าวบ่งามเลยเสีย หน้าเฮาเนี่ยล่ะ ข้าวบ่งามเลยพี่น้อง งามคักงามแน่ ข้าวกำลังมันพี่น้อง งามงาม ผลงานเข้าไปแม่นหมดเลยนี่ งามเลย มาชมนากันจ้า
นาที่เฮามาหว่านไถนาคลิปก่อนๆ เด้อจ้า ที่มาหว่านข้าวแล้วก็มาหว่านปุ๋ยจ้า
มีพ่อเซ็นพี่น้อง งามคักเพิ่น
เสียงอาจจะบ่ดังปานใดเด้อจ้า เพราะว่าบ่ได้เอาไมค์มานำ
เสีย หม่องนี้ก็ได้ลงเบิ่งเสีย พี่น้องว่ามันสูงบ่สด พี่น้องคิดว่าสูงบ่เปีย สูง
เปียกเลย
เปียกบ่เป็นหยังค่ะพุ่น สูงค่ะพี่น้อง งามบ่ อ๋อ งามคักพุ่น
ลงไปเฮ็ดหยัง
ลงไปเบิ่งว่าข้าวเฮางามปานใด ขึ้น งามคักงามแน่ เฮากลับบ้าน เฮาไปอีกนาอีกท่งหนึ่งจ้ะ
กลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาสิพาไปนาอีกท่งหนึ่งเด้อจ้า นาที่ตอนที่เฮาเคยไถไว้ ถ้าชมคลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายแน่แม่
บ๊ายบาย เจอกันอีกคุณ นาอีกท่งหนึ่งจ้ะ เออ